นี้เขาจะล้างตลาดกันนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามาบางตาซะเหลือเกินนะครับก่อนที่จะล้างตลาดก็จะมีพ่อค้าแม่ขายกันมานั่ง survey กันแบบนี้คุณผู้ชมไปให้ดูอันนี้คุณยายกำลังนั่งทานข้าวอยู่ผมให้ดูฮะอันนี้คือนมกระจอบนะฮะสาวสุรินทร์ก็เรียกว่าขนมเทียนใช่ไหมขนมกระจอบอ่ะอืมอันนี้ไส้อะไรไส้หวาน
บ้านใช้หวานใช้ดู
ไส้โดงไส้หวานนี่คุณผู้ชมเธอคนไหนเองทำเองเปล่า
จ้าอันนี้เธอเองนะ
ย่าแน่นอนเลยเอ้
เธอเองอย่างนี้ใหญ่
ก็เธอเองอันนั้นก็ข้าวต้มด่างอันนั้นก็ก็ข้าวต้มมัดย่างแล้วด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ฝีมือคุณยายนะอยู่จุดนี้บริเวณนี้ทำขายทุกวันนี่อันนี้ก็ช่วงข้าวเช้าก็จะกินข้าวกันก่อนฝากด้วยครับคุณผู้ชมครับของดีเมืองสุรินทร์คุณยายมีของตลอดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะนี่นะฮะวันนี้เขาล้างตลาดด้วยล้างกี่โมงวันนี้ล้างตลาดกี่โมง
ไปไหน
เรียกตลาดประมาณโมง
เรื่องสลัดมาสลัด
อ๋อทางไงตรองเอออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วล่ะจะล้างตลาดกันนะครับนี่เยซาซีมกับสดับยาเยภาษาเขมรต่อเงยต่อนี่ให้ดูกันล้างตลาดนี่เป็นไงวันนี้ไม่มีเจ๊เหรอมาแล้วขายดีเท่กี่โยจะเจ็บสบ้าบ่ <laughs> มันหมดเลยเหรอโอ้หนอเฮโลเจียแล้วหนอเจ๊นี่ฮะมันอยู่หมดเจริญเด้อ๋อสำไงดำกันได้บ่เจ๊รับกี่โมงได้แค่นี้เนาะเออนี่บาทอันนี้กี่เฮาแต่ตรับคาร์เด้โอ้ตรับคาร์คาร์จะนับอืมกี่จะเธอโอ้ยกี่จะเธอโอ้ยตรับคาร์ตะโบโอ้น่ะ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 กี่จะตัวเลียจ้าយកឲ្យលោកខាគេឃើញអឺគេរណាមកក៏តនេះដូចត្រាប់ខារបាទដើមវានងដើមបលាបលាណាដាំខ្លួនឯងដូចដកខ្លួនវាអឺត្រាប់ខាឬមะเขือคืนอ่าภาษาไทยมะเขือคืนนะคุณยายก็มีขายอยู่อันนี้โดงบัตรโดงลูกละยี่สิบบาทเมียนเมียนเดิมคนเองจริงๆเลยอย่าระบบหมุนเวียนเตอเจแน่นอนนะนี่คุณผู้ชมดูก็นั่งขายกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมาตลาดก็มาอุดหนุนได้นี่นั่งขายกันอย่างนี้นะครับนี่แต่ตอนนี้ก็จะเป็นผักต่างๆวันนี้เขาล้างตลาดตอนเที่ยงนะนี่ฮะนี่ก็น้ำเขียวคุณผู้ชมมัทฉะ <laughs> มัทฉะเออนี่คุณผู้ชมดูนะครับของกินเยอะแยะเลย อันนี้
กี่บาท
มะเขือเขียว คุณผู้ชมนี่ถ้าถ้าเอาไปทำแกงเขียวหวานน่าจะดีนะสดใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ นะได้ไรเฮียได้ไร ได้ไร อ๋อได้แค่นี้เองบ่ ไปตำแจวบ่ตอนเที่ยงบ่ อืม
อืมก็นี่แหละ
นี่ดูมะเขือนี่ออนซอนเด้
อืม อืม ซื้อไปแล้วเมื่อวาน
ซื้อไปแล้ววันเอาไปทำอะไรดีมะเขือ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานอะไรอีก แค่นั้นแหละนะ โอ้น่าจะ
จิ้มน้ำพริกจิ้มน้ำพริก
น่าจะบอกได้หลายๆเมนูจะได้เพื่อลูกค้าเขาเออใช่อย่างเงี้ยนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูนี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ เอออ่ะ คุณผู้ชมครับภาพจากตลาดสดเมืองสุรินทร์เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอัปเดตกันให้ชมนะฮะวันนี้ก็จะล้างตลาดกันนะฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม นะฮะนี่อันนี้ร้านพี่เจี๊ยบฮะคุณผู้ชมเจี๊ยบลูกชิ้นทอด นี่บริเวณนี้นะครับขายดิบขายดี ที่เหลือคือรอบสุดท้ายแล้วใครมาทันก็ได้กินนี่เขาขายดีกันทุกวันอยู่แล้ว นี่อยู่มุมนี้นะฝากด้วยฝากด้วย
หนึ่งชิ้นอันดับหนึ่งนะครับ
ผมไม่เชื่อฮะผมผมไม่เชื่อเลยฮะ
อันดับหนึ่งครับ
ก็อยู่ตรงนี้มีจุดเดียว เออ
ขายไม่ทันน่ะ
เออ
ทอดไม่ทัน
เออ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อัปเดตกันให้ชมครับ